ครับสำหรับลูกค้า BYD Atto 3 รถไฟฟ้านะครับที่ได้รับความนิยม ต้องการเปลี่ยนยางใหม่นะครับใช้งานในชีวิตประจำวัน ต้องการยางนุ่มเงียบรีดน้ำดีระยะเบรกสั้นนะครับแบบพรีเมียม แนะนำใช้งานตัวนี้เลยครับผม Nexen Ecila SU1 ขนาด 235/50 R18 นะครับตัวนี้จัดเป็นตัวท็อปนะครับดอกยางนุ่มเงียบรีดน้ำดีระยะเบรกสั้นเกาะถนนดีทั้งทางเปียกและทางแห้งนะครับตัวดอกยางนะครับลดเสียงบนถนนเข้าห้องโดยสารนะครับและที่สำคัญนะครับโครงสร้างของตัวยางนะครับหนาแน่นมากๆนะครับรองรับน้ำหนักสูงและรองรับความเร็วสูงนะครับเพราะฉะนั้นใช้กับรถไฟฟ้าได้เลยนะครับไม่ต้องกังวลเรื่องของการดิ้นส่ายนะครับผมตัวนี้นะครับพิเศษสำหรับลูกค้าที่เปลี่ยนยางรถยนต์ Nexen นะครับ4เส้นที่ร้านยางเจริญรุ่งเรืองนะครับรับไปเลยนะครับประกันยางจากการใช้งาน1ปีหรือ 25,000 โลนะครับไม่ว่าจะเปลี่ยนบาดบวมระเบิดหรือแตกนะครับเปลี่ยนเส้นใหม่ให้ฟรีไม่ต้องซื้อเส้นใหม่นะครับผมซื้อ4เส้นนะครับพร้อมบริการติดตั้งส่งล้อเติมลมไนโตรเจนและตั้งศูนย์ด้วยเครื่องฮันเตอร์โปรแกรมตรงนะครับให้ฟรีนะครับผมครบจบในที่เดียวแบบนี้นะครับเรียนเชิญได้ที่ร้านยางเจริญรุ่งเรืองโทร 0865691915 ผมปุ๊กและทีมงานยินดีต้อนรับครับสวัสดีครับ